ถูกคุมขัง จองจำในหลุมดิน ถูกทรมานให้รับสารภาพ นี่คือเรื่องจริงของชาวเขาเผ่าลาหู ในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงที่รัฐบาลประกาศนโยบายปราบปรามยาเสพติดในปี 2546
เขาบอกว่าค้นหาสิ่งผิดกฎหมาย เขาก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ 30 ถึง 40 คนนะฮะ มีรถปิกอัพ 3-4 คัน แล้วก็ ดักรออยู่ที่กลางทาง แล้วก็จับไป แล้วก็เอาผ้าสีดำปิดที่หน้า หลังจากนั้น เขาก็ให้ผมเข้าไปอยู่ในหลุม พร้อมกับนักโทษที่ในหลุมนั้นรวมผมแล้วก็น้องผมก็รวมประมาณ 10 คนนะครับ
ราวเดือนมิถุนายน 2546 เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานจู่โจมค่ายมาริกา เข้าจับกุมชาวเขาเผ่าลาหู 45 คน ในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ โดยข้อหาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีค้ายาเสพติด ถูกคุมขังในค่ายมาริกาที่ถูกกล่าวขานว่า คุกหลุมดิน
กว้างประมาณสักเมตรครึ่งนะครับ ก็ลึกประมาณสัก2 เมตร ก็ปากหลุมก็เขามี คามูไว้อยู่ข้างบนครับ ก็ หาอันสูงขึ้นมาจากดินประมาณสัก ครึ่งเมตรครับ
เจ้าหน้าที่ทหารเขาจับชาวบ้านไป แล้วก็ ทำการซ้อมทรมานเพื่อที่จะให้รับสารภาพว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอย่างนี้นะครับ
เอาไฟช็อคนี่เขาให้ถอดเสื้อแล้วก็ ให้ใส่ กางเกงสั้นแล้วก็ที่ขาก็มีโซ่มัดอยู่ครับ2-3 วันสอบครั้งหนึ่งครับ แต่เขา เวลาเขาสอบก็ ถ้าไม่บอกก็ เอาไฟช็อตอย่างเงี้ย
ในกรณีนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชี้มูลความผิดว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานจู่โจม เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 9 คน และณวันนี้ยังมีบุคคลหายสาบสูญจากเหตุการณ์ดังกล่าวอีก 9 คน ปัจจุบันศรีลาจ่าแฮและชาวบ้าน ยังคงเรียกร้องหาความเป็นธรรม แต่ผ่านมา 11 ปี ชาวบ้านทั้ง 45 คนยังไม่ได้รับการเยียวยา และยังไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคนใดต้องรับผิดชอบ
ช่วงเวลานั้นก็ จริงๆแล้วมีนโยบายของรัฐบาลนะครับที่เขา ใช้นโยบายสงครามยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทางเราก็ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยในการป้องกันปัญหาแต่การจัดการปัญหาแล้วก็ทำให้ชาวบ้าน เสียความรู้สึกเสียชีวิต รวมทั้งเสียอิสรภาพ
ผู้กระทำต้องได้รับโทษ ผู้ถูกกระทำต้องได้รับการเยียวยา เปิดหู เปิดตา เปิดปาก ร่วมกันยุติการทรมาน